วันนี้เราพามาที่สาขาโคราชกันนะคะ
ครับชื่อออฟครับ
วันนี้คุณออฟมาใช้บริการอะไรกับทาง ufriend คะ
อ่ามาผ่อน iPhone ครับสิบสามครับ
คุณออฟถึงเลือกมาใช้บริการกับทาง ufriend คะ
บริการบริการที่ดีครับบรรยากาศแบบร่มรื่นครับ
เห็นเราจากทางช่องทางไหนมาคะ
จาก Facebook ครับก็เลยสนใจก็เลยลงทะเบียนมาเลยครับดูตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่กลางปีก็แบบพอได้ได้จังหวะโทรศัพท์เครื่องเก่ามันมีปัญหาพอดีก็เลยมาเลยครับ
แล้วคุณออฟก็คือเดินทางมาไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับประมาณยี่สิบโลครับประมาณ
อูยี่สิบโลก็ถือว่าไกลแล้วก็ตั้งใจมาจริงๆเนาะจากหนึ่งถึงสิบให้กี่คะแนนดีคะคุณออฟ
ให้สิบเลยครับผม
Wow.
ชอบบริการครับที่นี่บริการดีแบบชัดเจนแบบเราเป็นเป็นเพื่อนครับแบบรายละเอียดครบถ้วนเลยครับ
ขอสามคำให้กับ ufriend นิดนึงค่ะคุณออฟ
ต้องมานะ
Wow.
ครับเชิญชวนมาใช้บริการที่ยูเฟนนะครับบริการดีทุกระดับประทับใจครับ
คิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend มาใช้บริการสาขาโคราชเยอะๆนะคะ